สวัสดีค่ะ พบกับครูพรนะคะ ในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้ครูก็จะพาเด็กๆไปขึ้นบทเรียนใหม่ บทที่สี่ เรื่องกลัวทำไม แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะ เราไปรู้จักคำนำเรื่อง เป็นคำศัพท์ใหม่ และอ่านออกเสียงเนื้อเรื่อง กลัวทำไม เราจะไปดูซิว่า กลัวอะไร ทำไมถึงกลัว ของบทที่สี่ จากหนังสือเรียนภาษาพาที หน้า ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบเก้า ค่ะ พร้อมแล้วเราไปอ่านกันเลย บทที่สี่ กลัวทำไม รู้จักคำนำเรื่อง เด็กๆมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ อ่านคำละสองครั้งค่ะ อ่านออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ ทาง ทาง ฟืน ฟืน ยุง ยุง พัด พัด กลัว กลัว เต็นท์ เต็นท์ ผ้าม่าน ผ้าม่าน ก่อไฟ ก่อไฟ สุมไฟ สุมไฟ ก้อนหิน ก้อนหิน ไฟฉาย ไฟฉาย ตะเกียง ตะเกียง ทุเรียน ทุเรียน หินงอก หินงอก หินย้อย หินย้อย ที่พัก ที่พัก อมยิ้ม อมยิ้ม แม่มด แม่มด ล้อมวง ล้อมวง พนมมือ พนมมือ เพชร เพชร ชื่อ ชื่อ กาง กาง ร้าย ร้าย ลืม ลืม มืด มืด มุม มุม จุด จุด สุด สุด โน้น โน้น ค่อย ค่อย เดี๋ยว เดี๋ยว ทัน ทัน มัว มัว อาจ อาจ สาบ สาบ เร่ง เร่ง เอน เอน เล็ก เล็ก ลม ลม ครึ้ม ครึ้ม หนี หนี หนาม หนาม หนาว หนาว หน่อย หน่อย เหนื่อย เหนื่อย ทำไม ทำไม หายใจ หายใจ ค่อนข้าง ค่อนข้าง กำลัง กำลัง กลางวัน กลางวัน สบตา สบตา มะแลง มะแลง เพลิดเพลิน เพลิดเพลิน ตะไคร้หอม ตะไคร้หอม อธิษฐาน อธิษฐาน ต่อไปเรามาอ่านเนื้อเรื่องพร้อมกันเลยค่ะ กลัวทำไม วันนี้ลมพัดแรง ฟ้ามืดครึ้มอีกแล้ว ฝนอาจจะตกในไม่ช้า คงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวัน ควานโพหันไปตะโกนบอกควานช้างคนอื่นๆ คืนนี้เราจะพักกันที่ถ้ำศิลาเพชร เร่งช้างหน่อย เดี๋ยวหนีฝนไม่ทัน ภูผา น้ำใส หันมามองใบโบกใบบัวที่วิ่งตามพลายมะปินมาอย่างน่าสงสาร ทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนรักเพื่อเป็นกำลังใจ ลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังเช่นกัน เด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้าง จึงไม่ได้มองดูทาง จู่ๆฟ้าก็มืดลงทันที มองอะไรไม่เห็น พลายมะปินยืนนิ่งอยู่กับที่ น้ำใสตกใจร้องกรี๊ด จับแขนภูผาไว้แน่น น้ำใส ไม่ต้องกลัว เสียงควานโพบอก ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้ว ให้ลุงจุดไฟก่อน ค่อยลงไป อะไรนะ อยู่ในถ้ำแล้วหรือ มืดจนมองอะไรไม่เห็น เสียงฝนตกหนักดังก้องเข้ามาในถ้ำ ภูผาตกใจ จนตัวแข็ง แทบจะลืมหายใจ กลัว น่ากลัวจังเลย เมื่อควานโพจุดตะเกียง ในถ้ำจึงสว่างขึ้น ภูผาและน้ำใสลงจากหลังช้าง ควานมิ่งพาเด็กทั้งสองไปนั่งรอบนก้อนหินใหญ่ ส่งไฟฉายให้แล้วพูดว่า รู้นะว่ากลัวอะไรอยู่ เอ้า ดูให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัว แล้วควานมิ่งก็ไปเตรียมที่พักต่อ ภูผาฉายไฟไปทั่ว ถ้ำศิลาเพชรนี้ดูกว้างใหญ่ มุมโน้นเป็นที่พักช้าง ใบโบก ใบบัว กำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆ ลูกช้างทั้งสองคงเหนื่อยมาก น้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟขึ้นไปข้างบน เพดานถ้ำ โอ้โห สวยจัง เพชรเต็มไปหมดเลย ดูหินย้อยตรงนั้นสิ ยังกับหนามทุเรียน ดูนั่น ดูนั่น หินเหมือนผ้าม่านด้วย แน่ แน่ หัวเป็นนกแต่ตัวเป็นหิน คงถูกแม่มดสาปนะนี่ อ้าว คุณหินงอก ถูกใครจุดไฟหรือ มีน้ำตาเทียนด้วย ทั้งสองคนเคยเห็นแต่ภาพหินงอก หินย้อย เมื่อมาพบของจริงเข้า ก็ทำให้เพลิดเพลิน ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว มีแต่ธรรมชาติ สวยงามทั้งนั้น แล้วภูผาก็นึกขึ้นได้ เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะ ไม่รู้สิ เห็นมืดๆ ก็กลัวไว้ก่อนละ เป็นไงเด็กๆ หายกลัวกันแล้วใช่ไหม พ่อของภูผาเข้ามาหา จริงๆ แล้วคิดไปเองทั้งนั้น ก็เลยกลัวไปเอง ทั้งสองพยักหน้ารับทันที ในถ้ำศิลาเพชร อากาศค่อนข้างเย็น โชคดีที่มีฟืนเตรียมมา พอก่อไฟอากาศก็อุ่นขึ้น ทุกคนเริ่มหายหนาว พากันนั่งล้อมวง กินอาหารที่เหลือมาจากกลางวัน อิ่มแล้วจะได้นอนพัก ก่อนนอนผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีก เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามา ตรงซอกหิน ใกล้ที่นอนก็วางใบตะไคร้หอมสุมไฟ เพื่อไล่ยุงและแมลง ก่อนเอนตัวลงนอน ทุกคนพนมมือไหว้ อธิษฐาน ขอให้ปลอดภัย ภูผาและน้ำใส สบตากันอมยิ้ม คิดในใจว่า นี่เรากลัวอะไร กลัวทำไม ให้เด็กๆนะคะ นำใบงานบทที่สี่ กลัวทำไมขึ้นมาเลยนะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วค่ะ อ่านคำชี้แจงพร้อมกันเลยค่ะ ให้นักเรียน คัด และฝึกอ่าน รู้จักคำนำเรื่องกลัวทำไม อ่า ให้เด็กๆนะคะ คัดตามรอยประนะคะ ให้เรียบร้อยกันด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ดูใบงานที่สองกันเลยค่ะ อ่านคำชี้แจงพร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง อ่ะ มาดูคำที่กำหนดให้ค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า คำด้วยกันนะคะ คำแรก เต็นท์ คำที่สอง ตะไคร้หอม คำที่สาม ก่อไฟ คำที่สี่ หนีฝน คำที่ห้า ไฟฉาย ให้นักเรียนนะคะ นำคำที่กำหนดให้ ห้า คำนี้นะคะ มาเติมในช่องว่างในแต่ละข้อให้ถูกต้องนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ขบวนช้าง เร่งเดินทางเพราะ หนีฝนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง ผู้ใหญ่ช่วยกัน ก่อไฟ เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่สามกันค่ะ ตะไคร้หอม ใช้สุมไฟ เพื่อไล่แมลงและยุง ข้อที่สี่ค่ะ ไฟฉาย ทำให้เด็กๆ เห็นเพดานถ้ำสวยเหมือนเพชร เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า เต็นท์ คือที่พักของควานช้างในป่าโดยปกติค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ นำทักษะภาษานะคะ เปิดไปที่หน้า สามสิบสอง นั่นเองค่ะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ สี่ พร้อมกันนะคะ อ่า มาดูคำชี้แจงพร้อมกันค่ะ ดูภาพและเลือกคำที่กำหนดให้ เติมในคำตอบจากเรื่องกลัวทำไม อ่า ทีนี้นักเรียนนะคะ ก็ดูช่องสี่เหลี่ยม อ่า สีชมพูหรือสีแดงนั่นเองนะคะ อยู่ทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะ มีทั้งคำว่าผ้าม่าน หินงอก น้ำตาเทียน หินย้อย ไฟฉาย หนามทุเรียน ให้นำคำเหล่านี้นะคะ มาเติมในแต่ละหัวข้อให้ถูกต้องค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง อะไรทำให้เด็กๆเห็นเพดานถ้ำสวยเหมือนเพชร ตอบอะไรคะ ตอบไฟฉายนั่นเองค่ะ ไฟฉายทำให้เด็กๆเห็นเพดานถ้ำสวยเหมือนเพชร ต่อไปข้อที่สองค่ะ สิ่งที่มองเห็นคืออะไร สิ่งที่มองเห็นคืออะไรนะคะ อ่า ก็คือหินย้อยนั่นเองค่ะ สิ่งที่มองเห็นคือหินย้อย และหินงอกค่ะ มีน้ำตาเทียน เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ สิ่งที่มองเห็นมีลักษณะอย่างไร ตอบว่า ผ้าม่านค่ะ สิ่งที่มองเห็นมีลักษณะเหมือนผ้าม่าน และหนามทุเรียนนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อ่า ทีนี้นะคะเด็กๆ เราก็จะมาดูหัวข้อที่สามกันนะคะ หัวข้อที่สามเขากำหนดว่าอะไรคะ เรียงตัวอักษรให้ตรงกับความหมายของคำ ซึ่งในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เขาได้มีตารางมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งให้นักเรียนนะคะ สามารถเติมคำลงไปให้ถูกต้องนะคะ โดยที่ให้นักเรียนนะคะ ดูจากหัวข้อแต่ละหัวข้อนะคะ ที่เขากำหนดความหมายมาให้นะคะ ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ เรามาดูพร้อมกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง หมายถึง รู้สึกหวาดต่อภัย นั่นน่าจะเป็นคำว่าอะไรดีนะคะ อ่า คำว่ากลัวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ ตรงข้ามกับมืด ตรงข้ามกับมืด น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ สว่างนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อที่สามค่ะ แก้วที่แข็งที่สุด ราคาแพงใช้เป็นเครื่องประดับ น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ คำว่าเพชรค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ผลไม้ลักษณะเป็นภู มีหนามแหลม เอ น่าจะเป็นผลไม้อะไรคะ ทุเรียนนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อสุดท้ายเลย เครื่องใช้ส่องไฟ คือ ตะเกียงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย